ท่าน วันนี้เป็นวันบุญที่จัดสรร องค์หลวงพ่อพระครูท่านดำริเมื่อตอน นะครับเพิ่งจะทุ่มกว่า เราก็ไม่คิดว่าจะได้ร่วมบุญใหญ่กับท่าน ผมก็มาโดยแบบไม่ได้ตั้งใจ แต่ก็ด้วยบุญบารมีเชื่อมยานต่อ จึงได้มาเกื้อกูลได้สงเคราะห์ ในการทำพิธีผิดพลาดประการใดก็ขอเทพเทวดารักสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย องค์หลวงพ่อพระครูเมตตางดโทษละเว้นโทษ ทำไปเพื่อเกื้อกูลเพื่อสงเคราะห์ หมู่คณะให้เกิดความงดงามไปบุญในการพิธี สาธุสาธุสาธุพุทธคุโนโลกานังสัจจังธัมมคุโนโลกานังสัจจัง สังฆคุโนโลกานังสัจจัง อิติสุขโตอรหังพุทโธนะโมพุทธายะ ปฐวีคงคาพระภูมิเทวาขมามิหัง ขอนอบน้อมญาณวิธีปรเมแห่งพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ พุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพ บารมีแห่งองค์พระเสื้อเมืองพระสงฆ์เมืองพระหลักเมือง ญาณวิธีบารมีแห่งอเราอริยเจ้า เทพเทพาที่ปกปักรักษาณสถานที่แห่งนี้ ญาณบารมีปู่นาคราชเจ้า เสด็จพ่อชัยยวรมันญาณบารมีแม่ตะเคียน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย พระเสือเมืองพระสงฆ์เมืองพระหลักเมือง เทพเทพาที่ลูกเคารพนับถือณโอกาสนี้ลูกจะขอน้อมอัญเชิญญาณบารมีพ่อ ตากสินมหาราชเข้าสู่การพิธีในวาระวันครบรอบวันที่ยี่สิบแปด ที่พ่อได้กู้ชาติ ได้สร้างชื่อเสียงได้ปรารภเอาแผ่นดินนี้ขึ้นถวายนอบน้อมไว้ในพระพุทธศาสนา ดังพ่อได้ดำรัสว่า ใครที่เชิดชูเกื้อกูลพระพุทธศาสนา เกื้อกูลชาติพ่อจะดำรงคงอยู่คู่จิตใจเรา ฉะนั้นวันนี้เป็นวันวันอรุดมฤกษ์ ลูกทั้งหลายจึงน้อมจิตน้อมใจอัญเชิญเหล่าเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ญาณบารมีพ่อไก่พ่อกัจจะไกรภักดีศรีนครลำดวน มาพาลูกหลานเชื่อมต่อญาณบารมีของพ่อให้เกิดความเป็นสิริเป็นมงคล สักการกิจพินิจจำนงผิดสิ่งประสงค์ใด ผิดพลาดหรือขาดเกิน ขอบารมีพ่ออย่าซึ่งขาดซึ่งพระเมตตา ขอทรงพระกรุณาได้โปรดประทานพรแก่ลูก จึงน้อมอัญเชิญญาณบารมีพ่อพระพรหมให้มาอยู่บ่าซ้าย เสด็จพ่อปู่นารายณ์ให้มาอยู่บ่าขวา เสด็จแม่พระคงคาจงมาเป็นน้ำลาย พ่อพระพรายมาเป็นลมปาก เสด็จพ่อปู่พญานาคมาเป็นสร้อยสังวาล องค์พระการมาเป็นกองดวงใจ มาเสริมเติมแต่งญาณวิถีเชื่อมต่อญาณบารมีขององค์พ่อพระเจ้าตาก ให้เสด็จมาเกื้อกูลรับเครื่องสักการะในการพิธีนี้ โดยเถิน พุทธคุณังโลกานังสัจจัง ธัมมคุโนโลกานังสัจจัง สังฆคุโนโลกานังสัจจัง พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ พุทธานุภาเวนะมหาพามนรธารณะ ธัมมานุภาเวนะมหาพามนรธารณะ สังฆานุภาเวนะมหาพรามณธารณะ พุทโธเมนาโถ ธัมโมเมนาโถ สังโฆเมนาโถ พุทธังอายุวัฒนานังเตชีวิตชีวิตัง มรณะมรณังยาวนิพพานังสรณังคุชามิ ธัมมังอายุวัฒนานัง เตชีวิตชีวิตัง มรณะมรณังยาวนิพพานังสรณังคุชามิ สังฆังอายุวัฒนานัง เตชีวิตชีวิตัง มรณะมรณังยาวนิพพานังสรณังคุชามิ พุทธังรัตนตินังรัตนานัง อาราธนานังสรณังคุชามิ ธัมมังรัตนตินังอาราธนานังสรณังคัจฉามิ สังฆังรัตนตินังรัตนานังอาราธนานังสรณังคัจฉามิ พุทธังสัตตรัตนมหาปการังอมหากังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสัตตรัตนมหาปการังอมหากังสรณังคัจฉามิ สังฆังสัตตรัตนมหาปการังอมหากังสรณังคัจฉามิ พุทธพุทธาพุทเทพุทโธพุทธัง อรหังพุทโธติปิโสภควานะโมพุทธายะ ธัมมะธัมมาธัมเมธัมโมธัมมัง อรหังธัมโมสวากขาโตภควตาธัมโมนะโมธัมมายะ สังฆะสังฆาสังเคสังโฆสังฆัง อรหังสังโฆ สุปฏิปันโนภควโตนะโมสาวกสังโฆ นะมะอาอุ อิติสิจะนะมะอาอุทุกขังอนิจจังอนัตตาพุทธัญจะพุทโธโหมิธัมมัญจะธัมโมโหมิสังฆัญจะสังโฆโหมิสรณังตโตนะมามิหัง พุทธานุภาเวนะกายวจีมนัสสานะมามิ ธัมมานุภาเวนะกายวจีมนัสสานะมามิ สังฆานุภาเวนะกายวจีมนัสสานะมามิ สาธุสาธุสาธุ นะโมน้อมหันนมัสการ ปริสดารอัญชุลีขันเหนือเสียนสิโรธ จิตของพวงข้าพเจ้าทั้งหลายนี้ปราโมทเปรมปรีมโนสร ขอองค์พระกษัตริย์กับสัตราเจ้า ทุกๆยุคทุกๆสมัยทุกๆพระองค์ จงเสด็จลงมาก่อกำเนิด มาเปิดญาณวิถีมาเสริมแต่งบุญบารมีแก่ปวงข้าเปิดล่มศีลล่มธรรมเปิดล่มทรัพย์สมบัติมหาสมบัติศัตรูหมู่มารไพรพรานจะได้มาเกื้อกูล ญาณบารมีพระเจ้ากรุงธนบุรีพระเจ้าตาก จงมาก่อกำเนิดมาเปิดล่มศีลล่มธรรมเกื้อกูลส่งเคราะห์ลูกให้หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย หมดพระเคราะห์เสนียดจันไรอย่าได้มากล้ำกลาย สาธุนะโมน้อมหัตถนมัสการ ปริสดารอัญชลีขันเหนือเฉียนชิโรด จิตปวงข้าพเจ้าทั้งหลายนี้ปราโปรดปราโมทเปรมปรีมโนสร จำนงแห่งกษัตริย์ขัตติยวงศ์อันเรืองเดชทั้งเท้าไทยเทเวศทั่วทุกสถาน สักเคกาเมจโรเปคิลิสิขรัตเต จันทริเขวิมานี ทีเปรัตเถจคาเมตรุวนคานีเคหวัตุมิเคเต พรุมาจยันตุเทวาสรถะรวิสเมยขคันธพนาคา ทิฏฐันตาสันติเกยังมุนิวะระวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธรรมสวนกาโรยัมพระทันตา ธรรมสวนกาโรยัมพระทันตาธรรมสวนกาโรอยัมพระทันตา ท้าวเทเวศสุดสิ้นสุดขอบเขตจักรวาล ลูกอัญเชิญญาณบารมีท่าน จงมาเกื้อกูลมาส่งข้อการพิธีให้สำเร็จลุล่วง ให้งดงามไพบูลย์สืบสานต่อเชื่อมญาณบารมีพ่อพระเจ้าตากลงรับเครื่องสักการะ แล้วได้โปรดประทานพร พุทโธกัมมฐาโนกัมมจุติสัมพุทโธ พุทโธกัมมฐาโมกัมมจุติสัมพุทโธ สาธุสาธุสาธุ อรหังสุขโตนะมามิหัง นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆยถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อคีทานังวรังพันธัง สิวลีจะมหาเทลังอหังวันทามิทูระโท อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส ญาณบารมีขององค์ปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด ญาณบารมีขององค์หลวงปู่ดูพรหมปัญโย พระคาถามหาจักรพรรดิ จงมาเกื้อกูลมาเสริมมาเติมแต่งญาติธรรม ให้หมดทุกข์หมดโศกให้มีร่มศีลร่มธรรมเข้าเกื้อกูลส่งข้อจิตจึงขออัญเชิญบารมีปู่เข้าส่งเคราะห์อริยะองสวงสัมปันโน อิติปิโสนะโมพุทเทยะอิสวาโสติมหาบันดาลสัจจังประสิทธิเม ลูกน้อมอัญเชิญบารมีปู่เข้าเกื้อกูลเข้าส่งเคราะห์ณการพิธีนี้เสด็จปู่นาคราชเจ้า นะโมกายวาจาจิตตังอหังวันทามิ นาคาธิบดีศรีสุโธวิสุทธิเทวาปูเชมิ ทุติยัมปิกายวาจาจิตตังอหังวันทามิ นาคาธิบดีศรีสุโธวิสุทธิเทวาปูเชมิ ตติยัมปิกายวาจาจิตตังอหังวันทามิ นาคาธิบดีศรีสุโธวิสุทธิเทวาปูเชมิ เมตัญจะมหาลาโภ ปิโยนาคะ ขันธปริตัง เสด็จปู่นาคราชเจ้า ทุกตระกูล ทุกพระองค์ จงมาประทานโชคลาภประทานทรัพย์สมบัติมหาสมบัติ ให้ก่อกำเนิดให้เกิดแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ในการพิธีนี้ ญาณวิถีบารมีพ่อพระเจ้าตากสินมหาราชเจ้า จงเกื้อกูลจงส่งเคราะห์เปิดเอามหาชนในทิศทั้งสี่ ให้สถานที่ตรงนี้เป็นแหล่งเสริมเติมแต่งบุญญาราศีบารมี แหล่งกำเนิดศีลกำเนิดธรรม แหล่งกำเนิดสร้างบุญบารมี จึงขอญาณบารมีพ่อ ประทานดึงไพร่พระอาณาประชาราษฎร์เข้ามาในสถานที่ตรงนี้ให้เป็นสิริเป็นมงคล สาธุสาธุลูกจะน้อมอัญเชิญถวายเครื่องสักการะในการต่อไปนี้ท่านทั้งหลาย จงน้อมจิตน้อมใจถวายเครื่องสักการะแต่องค์พ่อ จากนั้นก็จะน้อมนำไม้ให้องค์หลวงพ่อพระครูได้อัตระอธิษฐานจิตอัญเชิญญาณ เข้าเชื่อมต่อกายหยาบของเราทั้งหลาย ตั้งจิตตั้งใจนะครับ สาธุนโมจะมหาพรหมนังทีปะทูปะจบุพัง สักการะวันทานังสุปพยัญชนะสัมปันนังโภชนัมปิมธุรสัง ปริวันชันตุเตเทวาสทาสถิภวันตุโว สาธุสาธุวันนี้เป็นวันดีวันดิถีลำเลิศ วันถือกำเนิดการมงคลวันที่ข้าพเจ้าทั้งหลายทั้งปวงได้ตกแต่งเครื่องบายสีพร้อมสับผลหมากรากไม้บุริยาภัณฑ์ขันโตกบายสี เสริมบูชาบารมีแห่งองค์เทพเทวดาอารักษ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย พระเสือเมืองพระสงฆ์เมืองพระรักเมือง เทพเทวาทั้งสิบหกเทพเทวาทั้งสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นธรณีสิบสี่วังบาดาล รวมถึงแม่ธรณีจาอยู่แล้วหรือยัง สัญญากตังโลกังกวิทูญาณวิถีบารมีขององค์พ่อพระเจ้าตากจงมาประทับรับเครื่องสักการะของปวงข้าทั้งหลาย เมื่อประทับรับแล้วได้โปรดประทานพร สาธุสาธุสาธุ